ผมทำอยู่ที่นี่สี่ปีหกเจ็ดเดือนแล้วครับผมครบ ห้าปีเดือนมีนานี่ครับ
ครับ
เกี่ยวกับโรงเพาะ ดอกไม้เบี้ยผักพวกฮาซ่าพวกสะระแหน่พวกหอมพวกอะไรทุกๆอย่างนี่แหละครับที่ผมทำอยู่นี่
ครับ ครับ
หมดเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สิบสี่คนสิบสองคนมั้งครับสองคนเดี๋ยวนี้ที่ยังเหลืออยู่
สิบสอง สิบสอง ครับ
ครับ เมื่อกี้ก็ยังยิงกันอยู่เลยครับ
ครับ
เมื่อกี้ก็ยิงจะยิงเข้าเทลอาวีฟเลยครับจะสกัดมันจะมาอยู่แถวช่วงผมผมนี่แหละครับ
ครับ
ที่ผมพักอยู่นี่
อืม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่ว่าเสียไม่เสียแต่ว่าเพื่อนผมที่แถวนี้เขาไปหมดแล้วครับ ไปกับทุกคนแล้ว
ไปนี่คือหนีหนี
กิโล
ไปอยู่ที่อื่นหรือว่ากลับไทยฮะ
กับไทยไทยเยอะนะครับ
ครับ
ผมก็ครับแต่ว่าผมอยากลอกเรียนให้นายจ้าง ให้ทางรัฐไทยช่วยดูเกี่ยวกับ สวัสดิการพวกอีพีซีเอ็มมั่งพวก เงินโบนัสประจำปีอะไรต่างๆนี่ครับที่พวกผมจะได้รับนะครับ
อืม
ผมรู้สึกว่านายจ้างที่จะกดขี่พวกผมเยอะมากเลยนะครับ
ครับ
กดขี่แรงงานไทยนะครับสงสารเด็กๆด้วยน้องๆด้วยทุกคนนะครับ
ครับ
ทำงานเยอะตัดโอเราทิ้ง คิดตังค์ให้ไม่ครบตามจำนวนที่จะได้รับนะครับ
ครับ
พูดจริงๆนะครับผมอยู่มาห้าปีอดทนเอาครั้งนี้มันร้ายแรงที่สุดครับผมกลัวจริงๆครับกลัวกลัวทุกคนก็กลัวกลัวมากเลยครับ
ครับ อืม แล้ว
ทุกครั้งนี้ผมจะเข้าไปหลบในบังเกอร์อยู่ที่ที่ไหนมันจะก็พออยู่ได้นะครับจริงๆนะแต่ว่าหลังๆมานี่เมื่อเมื่อวันที่เจ็ดมาเมื่อกี้วันที่เจ็ดเสียงปืนพลทหารดวลกับฮามาสเต็มเลยครับนี่ประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลถึงสองกิโลนี่แหละครับ
ครับ ครับ
อยู่แถวๆยามุนิคายนะครับ ห่างจากผมประมาณหนึ่งกิโลสองกิโลนี่แหละครับ
อืม
ของผมมันดีหน่อยมันอยู่ในป่านะครับ
ครับ
มันถ้าทหารมาไม่ทันมันก็เข้ามาถึงผมผมกันนะครับเพราะมีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ มันน่าจะเข้าไปหมู่บ้านต้องผ่านโรงงานผมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ดีที่ทหารมาสกัดไว้ก่อนวันแรกนะครับที่ผม พอดีผมพาน้องๆทั้งหมดนี่หนีนี่ตอนที่โจ้โดนยิงกับ กับไอ้มาโนดเพื่อนชื่อเล่นแกชื่อหนุ่มนะครับชื่อจริงชื่อมาโนดสีทองนะครับ
ครับ ครับ
ผมโทรมาโนดตอนนั้น แกคุยกับผมว่าป้า เป็นไงมั่ง เอาโดนยิงป้าโดนยิงแกว่าอย่างนี้แหละ
ครับ
เออ แล้วแกก็ทิ้งโทรศัพท์ไปเลย เสียง ไรก้าไรก้าไรก้าในภาษายิวคือว่าหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงนะพี่
ครับ
เออที่เพื่อนมันพูดอยู่ในโทรศัพท์ที่ผมได้ยินนะครับแล้วก็เป็นเสียงคนยิวคู่คุยกันเติมเลยผมกลับมาถึงห้องให้เพื่อนฟังโทรศัพท์ที่ผมเขายังไม่วางเขาทิ้งไว้นะครับเขาไม่วางให้ผมฟังอยู่นะ
อ่า
กลับมาถึงห้องก็พาน้องๆทุกคนนี่หนี เก็บข้าวเก็บของไม่ให้อยู่ในห้องสักคนเลยครับ
ครับ
ไปให้อยู่ที่ไกลที่สุดในป่ามั่งอยู่ที่ไหนที่ไม่อยู่ในโรงงานนะครับ
อ๋อ
กลัวจริงๆนะครับพี่ถือว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ชีวิตที่ไม่ไม่ผมจะไม่ลืมอีกสักวันเลยนะครับที่ผมมาอยู่ที่นี่
ครับ
นะครับถึงผมจะไม่เจอหนักเหมือนเพื่อนเขา แต่ว่าก็คือยังโชคดีนะครับที่ยังพอ เอาชีวิตรอดมาได้นะครับ
ครับ
ผมก็จะโทรให้รถมารับนะครับ เพราะว่าเพื่อนที่เขาไปสองคนวันนี้เขาก็โทรมาตามผมว่าจะมาไหมจะให้รถกลับไปรับให้ ผมคิดว่าน่าจะอีกวันสองคนครับที่จะไปผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ครับ เราจะไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนใช่ไหม
ใช่ครับไปอยู่ที่สถานทูตนั่นแหละครับ
อืมครับ
ก็ต้องรอกลับเลยแหละครับรอกลับเลยครับ
ครับ
ไม่อยู่แล้วครับนะครับ น้องก็เพิ่งมาใหม่นี่จะกลับก็เสียดาย
ครับ
แต่อยู่ต่อก็กลัวครับพี่ผมก็ไม่รู้จะว่าบ้างไงดีผมผมผมประเมินแล้วนะครับพี่ว่ายังไงมันก็ไม่จบแล้วก็อันตรายด้วยผมยิงมาทุกวันนะครับ
ครับ
อยู่ตรงทะเลเนี่ยครับเนี่ยทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ผมไปในประมาณแปดกิโลเหมือนกันครับเนี่ยฝั่งนี้แปดกิโลไปกาซาก็แปดกิโลพี่รู้ไหมพลังงานนิวเคลียร์เขานะขาดสองท่อนเลยนะพี่ เออ
อืม
มันเป็นตึกเออเป็นเสาเสาเสาพลังงานนิวเคลียร์นะครับที่เขาจะชอบยิงเข้าไปตรงนั้นเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่บอบบางของเมืองแอตติลอนของนี่นะครับ
ครับ
ผมตัวนี้ระเบิดคงตายหมดแล้วครับแถวนี้คงไม่เหลือหรอกครับ
ครับ
คุยกับพี่เนี่ยผมสบายใจมากๆเลยช่วงนี้ผม ไม่งั้นผม นอนไม่กล้านอนที่ห้องเลยครับตอนนี้ผมไปหลบที่บังเกอร์ข้างในนู้นคนเดียวกลางคืนมันเหมือนกับทะเลเพลิงเลยนะพี่นอนในใกล้ตึ้ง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 ถ้าช่วงมันยิงทีๆนะผมไม่ได้นอนเลยนะครับพี่
อืม
ฝาห้องนี้โอ้ยผมจะเอาสำลีอุดหูไว้นะพี่ผมไม่ได้โกหกนะเนี่ยผมพูดจริงๆนะครับ
ครับ เออ
อันตรายครับ ไม่รู้ว่าไหนมันจะหล่นมาแถวโรงงานผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าฝั่งนี้เขาทหาร ทหารเวลาเขายิงมาใส่รถถังทหารเวลาเขาจับเป้าได้ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ มันก็ต้องยิงมาจุดที่พวกผมอยู่อยู่แล้ว
ครับ
ลูกสกัดก็มาตกอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ